บรรยากาศการทำพิธีเสริมบารมีในวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดใหญ่ เต็มไปด้วยผู้ศรัทธาในพระพุทธชินราช หรือที่ชาวเมืองพิษณุโลกนิยมเรียกกันว่า หลวงพ่อใหญ่ วัดแห่งนี้นับเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญของจังหวัด เพราะเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวเมืองและชาวไทยทั้งประเทศ ด้วยพุทธลักษณะอันงดงาม โดดเด่นของพระพุทธชินราช จึงทำให้พระพุทธชินราชได้รับการยกย่อง ให้เป็นหนึ่งในประติมากรรมพุทธศิลป์อันสูงสุดของไทย อีกทั้งวันนี้ยังเป็นวันครบรอบ เก้าร้อย ปีพระพุทธชินราช อาจารย์ไก่มหาพุทธเวชจึงได้เชิญชวนผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธชินราชมาร่วมพิธีเสริมบารมีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเสริมอำนาจบารมี และส่งเสริมให้ผู้มาร่วมพิธีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
วันนี้นะครับเป็นพิธีที่เราทำพิธีบวงสรวงหลวงพ่อใหญ่ชินราช และก็ทำพิธีบวงสรวงพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเอวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทั้งหมดที่เราทำพิธีบวงสรวงในวันนี้ เพื่อถวายแก่หลวงพ่อใหญ่ชินราชหลวงพ่อพุทธชินสีและหลวงพ่ออัฏฐารส เหล่าเทพธิดาฟ้าดินในวันนี้นะครับ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญหลาย ๆ ที่คนอาจจะยังไม่รู้อาจจะเป็นเขาเรียกวันพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ ที่ท่าน ได้เปิดอิสรภาพให้แก่ประเทศเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้เป็นวันที่เราทำพิธีเสริมบารมี โชคลาภอำนาจเงินทอง ความมั่นคง ความมั่งคั่ง แก่ธุรกิจการค้า แก่ทุกผู้ทุกคนที่มาทำพิธีและร่วมอนุโมทนาบุญวันนี้ ผมได้อธิษฐานจิตถึงทุกผู้ทุกคน และขอให้บุญบารมีนี้จงหนุนนำให้ทุกคนที่ติดขัดเรื่องการงานการเงินโชคลาภเงินทอง ผมอธิษฐานให้พวกเขาได้ประสบความสำเร็จ ใครก็ตามที่ได้ดูคลิปวิดีโอวันนี้ หรือได้อนุโมทนาบุญและได้แชร์ออกไป ขอให้พลังแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกคน ในสิ่งที่ผมตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีหลวงพ่อใหญ่ชินราชจงบันดาลให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จ จึงได้เรียกว่าพิธีเสริมบารมีมหาจักรพรรดิ นี่แหละครับจะเป็นมงคลชีวิตแก่ทุกคน เพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่ได้มาทำพิธีมงคลใหญ่ๆอย่างนี้ พิธีมงคลจักรพรรดินี้จะเสริมอำนาจเสริมบารมีโชคลาภและความสำเร็จให้แก่ทุกคนครับ
ก่อนจะมีการเสริมบารมีภายในวิหารแห่งนี้ อาจารย์ไก่มหาพุทธเวชได้มีการทำพิธีบวงสรวงพระพุทธชินราช บริเวณด้านหน้าวิหาร โดยมีการตั้งโต๊ะบวงสรวงที่ประกอบไปด้วยของคาว ของหวาน ผลไม้ รวมไปถึงพานดอกไม้ต่างๆ ซึ่งการทำพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ ก็มีผู้ศรัทธาในพระพุทธชินราชเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก